สวัสดีครับวันนี้คิมดองก็มาอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะฮะสาขาเจ็ดสิบเก้าตรงนี้จะอยู่ใกล้กันกับ ธนาคารกรุงเทพนะครับและธนาคารกสิกรใครผ่านไปผ่านมาฝากอุดหนุนด้วยนะครับสำหรับสาขาเจ็ดสิบเก้านะครับไก่หมุนอุดรนั่นเองนะครับ นี่ก็ จะเป็น น้องชายของคนเฝ้าสาขานะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ค่ะ
ชื่อเดียแฟรนไชส์ไก่หมุนอุดรสาขาที่เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม นี่อยู่ตรงไหนครับบอกหน่อยเร็วบอกพิกัด
ค่ะ อยู่เอ่อ ยูเทิร์นสมเด็จอะค่ะที่จะไปสกลนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพจอยากกินไก่เป็นตัวก็ต้องคิมดองไก่หมุนอุดรเท่านั้นนะครับต้นตำรับแห่งความอร่อย ง่ายลงพอดี นะ อ่ะตอนนี้ห้าตัว นะครับ ลองดิ เวลาเสียบอย่างนี้ก็ได้ ครับผม กะเห็นไหมเนี่ยปริมาณนะประมาณนี้เราเสียบบ่อยๆเราก็จะจำได้ นะฮะโอเค มันเหลือประมาณเท่าไหร่เลยครับ เฮ้ย จัดไก่ครับเนี่ย จัดไก่นะ โอเค นี่ก็พยายามไป ตัว
อันนี้อันนี้ก็เสียบเขาหรือไม่
เสียบครับเสียบไหนพอเข้าดิ พอเข้าพอดิเออ นี่แหละ สามจุดห้าก็ขยับขึ้นนะ เดี๋ยว เปิดสาขาวันแรก <laughs> ยังไม่เคยเป็นแม่ค้าเลยเตรียมไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรกนะครับ นี่เลยลงหัดเป็นพ่อค้ามือใหม่นะครับวันนี้ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ คิมดองสอนจนเป็นทุกอย่างนะครับสำหรับ ไก่หมุนอุดรของเรานะฮะ ล้างมือยัง ดูหน้าพ่อค้าครับโอ้โหยังวัยรุ่นอยู่เลยรอรอ นะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ชื่อแบงค์ครับ
มองกล้องมองกล้องมองหน้าพี่หน่อยมองหน้าพี่หน่อยอะมองหน้าพี่ ชื่อแบงค์เหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าครับ
อายุสิบห้าแล้วนะฮะ พ่อค้าขายไก่ของเรานะครับ คราวนี้ไฟมันแรงเห็นไหมตัวเล็กลุกขึ้นมาชื่ออะไรนะครับ เราอ่ะชื่ออะไร
แบงค์ครับ
แบงค์แบงค์อ่าไม้ไม้วิเศษนะพี่ก่อนเราช่วยเขี่ยถ่านเห็นไหม ทำไมตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเหมือนจะสุกก่อนเพื่อนใช่ไหมเราไม่มีที่เขี่ยถ่านเห็นไหมเนี่ย เราใช้ไม้แทน เออเอา เอาแบบบ้านๆนี่แหละเอา เราไม่มีเหล็กคีบเนาะ เออ เขี่ย
ปีตั้งปี
คุมถ่านให้มันได้นะ
ครับ
อืม